สวัสดีครับ พาชมบรรยากาศของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ กับภารกิจในการ ล้างทราย ตักออกวิ่งสู่ลานสต็อกด้านนอก บ้านดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ซันนี่ SY 215C ครับ ตักโรยใส่ตะแกรง ไหลลงมากับน้ำ ผ่านช่องตะแกรงเล็กๆลงหลุม แล้วก็ตักจากหลุมขึ้นมากอง ตักจากกอง ใส่รถบรรทุก ป๋าเจาะกับเสียทัด รถขุด2คันครับ บริเวณปากหลุม บรรทุก อีก4คัน10ล้อ3 6ล้อ1ผ่านกระบวนการล้างสะอาดสะอาดสวยงาม พร้อมให้บริการ ก็ตักออกไป เทที่ลานสต็อกด้านนอก ห่างจากนี่กิโลกว่าๆ เสียงสัญญาณปล่อยตัวครับ ขุนพลสายโหดในเรื่องของสายบรรทุกเสียภูมิสุดหล่อ จวด เอา เอา ออกไปแล้วครับ หกล้อมารอรับแล้ว หนุ่มขวัญ จัดหนักๆครับ ปล่อยตัว มีดันตูดไหม เอา เอา โอ้ ไม่มีดันตูดนะ ออกได้สบาย สุดยอด ฝั่งของป๋าจ้อนี่พักเครื่องแล้วครับ พักเครื่องสูบน้ำแล้ว ลมแรงมาก โอเค ลาไปก่อนครับ ป๋าเจาะพักแล้ว พักเครื่องสูบน้ำแล้วก็ สั้นๆ แล้วกันครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก มาพาดูบรรยากาศ ประมาณนี้ครับ ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง เป็นกำลังใจครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ